สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ โอ้คลิปนี้นะครับพามาเล่นงานหินนะครับอยู่ในน้ำด้วยนะครับ ทำทางนะครับ ทำทางลงมาเอาหินนะครับ ทำทางอะไรอยู่ในน้ำ <laughs> ทำทางเส้นใหม่เส้นใหม่ครับผม ทางเส้นเก่าเราก็ นี่อยู่ในน้ำนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้ำเข้า ถึงจะเป็นรถใหม่ก็จริงแต่ว่าบางทีเราแช่น้ำนานๆเนี่ยน้ำอาจจะเข้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายาม ขึ้นจากน้ำก่อน ก็สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ หลายๆคนนะครับชื่นชอบนะครับมุมนี้นะครับ หลังจากที่ผมล้างรถล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ มาลุยงานกันต่อนะครับ ฝนก็เริ่มที่จะแรงนะครับเลย คือแบบไม่อยากจะ เทแรงมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเลอะ <laughs> เพิ่งล้างเสร็จนะครับผม เพิ่งล้างเสร็จเดี๋ยวมันเล่นอีกเลอะอีกโอ้ ค่อยๆตักถนอมถนอมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้มันได้นั่นก่อน แล้วจะไปไงวะเนี่ย โอ้หนักเอาเรื่องเลย ไปโอ้นะ คืนนี้ไม่น่าจะเสร็จหรอกมั้งเนี่ยทำทางเนี่ย สวัสดีนะครับสวัสดี FC ในช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็แฟนเพจนะครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับอยู่ภายในเก๋งเจ้า CAT 323 GC นะครับ ไอ้หนุ่มมักกันนะครับผม ไอ้หนุ่มลูกครึ่ง มักกัน จีนนะครับผมเพราะว่าโรงงานผลิตที่จีน <laughs> หลายๆคนนะครับเป็นอาชีพที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับว่า คืออยากขับรถขุดนะครับ เห็นคอมเมนต์เห็นทักมาในแฟนเพจเยอะอยู่นะครับแต่บางทีนี่คืออาจจะตอบช้าหน่อยบางทีก็อาจจะไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่ามันยุ่งๆนะครับผม เพราะว่าคนทักเข้ามาเยอะนะครับ ก็เลยอาจจะตอบช้าหน่อยนะฮะ หลายคนบอกโอ้พี่มันเป็นอาชีพที่ผมฝันเลยนะพี่โอ้ ผมโคตรอยากขับเลยเขาว่า มันทำไงได้นะคนเรามันมีโอกาสไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็มีโอกาส แต่ก็ไม่อยากขับอีกนะ บางคนไม่มีโอกาสแต่อยากขับ บางคนเรียกว่าใจมันรักใจมันรักนะฮะ บางคนใจไม่รัก <laughs> ไม่ชอบ ยกล้อเลยทีเดียว โอ้ยสลักจะหลุด หลุดหาย ขูดหินแบบนี้เนี่ยฟันที่รับงานหนักที่สุดก็คือฟันริมๆนะครับฟันที่อยู่ข้างๆเขาเรียกว่ารับศึกหนักนะฮะ เพราะว่าเวลาขุดไม่เข้านี่มันต้องขุดข้างใช้ข้างๆขุดเต็มหน้าบุงกีนี่ขุดไม่เข้าหรอกงานหินลูกลังเหมือนกัน ลูกลังดานหรือว่าอะไรแข็งๆเนี่ยใช้หน้าบุงกีเต็มๆเนี่ยขุดไม่เข้าหรอกมันต้องขุดทีละข้างๆเพราะฉะนั้นฟันที่รับศึกหนักที่สุดคือฟันอยู่ข้างๆฟันที่อยู่ริมๆ เฮ้ยจะหลุดละ หลุดแล้ววะ ไม่มีสลักใส่ด้วย หลุดในน้ำเนี่ยหาไม่เจอแน่ ไม่จะหลุดหรอก มีสลักด้วย เอ้ยหลุดละ เดี๋ยวใส่ฟันใหม่ก่อนดีกว่าหาสลักมาใส่ก่อน เดี๋ยวหลุดหาย งามเลย ล้างก่อนล้างก่อน จะหลุดแล้วนะ หลุด หลุดเรียบร้อย ใส่ฟันก่อนครับผม